อ่ามีแค่นี้เหรอคะเสียงก็ มาแล้ว สวัสดีค่ะ โอ้โห เหนื่อยไหมคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เหนื่อยไหมคะเนี่ย
เอ่อไม่เหนื่อยครับ
วันนี้ไปทั่วเลยนะคะ
ใช่ครับ
อ่ายังไงค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวให้คุณมาริโอและก็คุณวิวนะคะทักทายแฟนๆชาวนะคะเดอะมอลล์บางกะปิกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับชาวเดอะมอลล์บางกะปิครับผมมาริโอเมาเลอร์ครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยจ้ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
โอเคสวัสดีค่ะวิวค่ะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาค่ะ
อ่าฝากเนื้อฝากตัวเลยนะอ่ะถ้าพูดถึงนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายทำกันมานานไหมคะ
ถ่ายทำกันก็ประมาณสองเดือนครับสองสามเดือน
โอ้
สองสามเดือนค่ะ
สองสามเดือน
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าที่นี่บางคนบอกว่าเคยชมแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ไปชมมาแล้วแต่บางคนบอกว่าตอนนี้ซื้อตั๋วไปแล้วนะเมื่อสักครู่ลองถามดูมีหลายท่านมากเลยอยากรู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้คุณมาริโอและคุณวิวค่ะรับบทเล่นเป็นใครคะ
ครับ จะ ครับ ครับในเรื่องนะครับโอ้ก็รับบทเป็นแทนครับแทนก็เป็นคนที่ความจำเสื่อมครับแล้วก็ มี ประสบอุบัติเหตุครับก็เลยความจำเสื่อมแล้วก็ไปฟื้นที่โรงพยาบาลแต่ว่าไม่มีใครมาคอยดูแลไม่ไม่มีใครคอยเอ่อไม่ไม่มีคนคอยดูแลแต่ไม่มีคนมาเยี่ยมไม่มีญาติมาหาเลยก็คือไม่มีใครติดต่อมาเลยครับเป็นเวลาสิบปีก็เลยอยู่ที่โรงพยาบาลก็พยายามหาว่าครอบครัวเป็นใครเรามาจากไหนทำไมทุกคนทิ้งเราอะไรเงี้ยครับสุดท้ายก็
โดดเดี่ยว
เหมือนมีสักอย่างโดนใจเครื่องปริ้นเด้งมาปั้ง ก็เลย มันดูเหมือนเราเลยมันเหมือนเหมือนน่าจะเป็นที่นี่แหละน่าจะเป็นบ้านเราก็เลยเดินทางไปครับ
อยากรู้อีกนิดได้ไหมคะส่วนตัวเลยเชื่อว่าแฟนๆก็อยากรู้พอเดินทางไปแล้ว
ครับ ครับ จะ
สิ่งที่พบนี้มันคืออะไรคะความกลัวหรือ
คือ คือจริงๆแล้วก็คือไปที่บ้านหลังนั้นใช่ไหมครับแต่พอไปแล้ว
ความตื่นเต้น ค่ะ
รู้สึกแปลกครับเพราะว่าคนที่บ้านเนี่ยป้าที่เขาดูแลบ้านเนี่ย เขาบอกว่าอ้าวคุณแทนรอคุณแทนมาตั้งนานทำไมเพิ่งกลับมาอะไรเงี้ยเราก็งงสิครับเพราะว่าเราอะรอเขามาตั้งนานแล้วแต่ว่าทำไมเขาพูดเหมือนเขา เขารอเราอยู่แล้วทำไมเขาไม่ติดต่อมาทำไมเขาไม่มาหาที่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็เลยงงงงกับคำพูดเขา
เขาก็รอเรา อ่า นั่นแหละอ่าก็ถือว่าเป็นนะคะนี่แค่ช็อตเดียวนะคะที่น่าติดตามมากแต่ถ้าพูดถึงค่ะสาวสวยข้างๆนี่ก็ถือว่าเป็นสาวสวยที่ในเรื่องเรียกว่าสร้างความ
ครับ ครับผม นี่
สาวโหดมาก
สยดสยองเหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ใช่ค่ะ ก็วิวนะคะ เป็นทับทิมค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทับทิมก็คือเอ่อพี่สาวของแทนก็คือคนที่รอแทนอยู่ที่บ้านค่ะ
ครับผม จะ
แล้วก็เป็นคนที่ส่งกระแสจิตไปเรียกเขากลับมา
โอ้โห
ใช่
เราตามเราต้องไม่ตามธรรมดาค่ะ
ไม่ตามธรรมดาด้วย
ตามกลับมาโดยใช้แบบเอ่อความผูกพันพี่น้องเรียกกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ซึ่งแค่ว่าที่บ้านอ่ะทับทิมไม่ได้อยู่คนเดียว
อืม
อืม
ทับทิมเอ่ออยู่กับหลายๆคนตน
หลายๆคนและหลายๆตนด้วย
ใช่
ใช่
โอ้โห ถ้าพูดแล้วไม่ได้มีแค่คนแน่นอนบ้านหลัง
ครับ
ใช่ใช่
นี้
ใช่
อ่า แน่นอนค่ะในเรื่องของการถ่ายทำใช่ไหมเชื่อว่าคุณมาริโอและก็คุณวิวจะต้องมีฉากที่รู้สึกว่าถ่ายทำยากมากและรู้สึกว่าฉากนี่แหละมันเป็นฉากที่อยากจะให้ผู้ชมทั้งหลายได้ชมกัน
ครับจริงๆก็มันยากหลายๆฉากเลยครับแล้วก็แต่สำหรับซีนที่โอชอบมากๆเลยก็เป็นซีนที่บนโต๊ะอาหารครับที่วิวเขา
ค่ะ
มีหลาย character มากๆเลยแล้วก็ตั้งแต่เข้าบ้านมาเลยก็รู้สึกว่าประทับใจซีนที่เริ่มเข้าบ้านนะครับ
โอ้โห
จริงๆประทับใจทั้งหมดนะครับแต่ว่าให้ยกตัวอย่างผมก็ชอบซีนนั้นเพราะว่า วิวก็ส่งอารมณ์มาสุดๆเพราะโอ้เพิ่งมาบ้านก็เหมือนแบบเป็นคนที่ยังไม่เคยรู้ว่าเอ้ยบ้านนี้มีใครบ้างพี่สาวก็เพิ่งเคยรู้ว่าเรามีพี่สาวเป็นฝาแฝด
โอ้โห
มันก็เลยค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
นั่นแหละเอาเอาง่ายๆตั้งแต่ฉากเข้าบ้าน
ประมาณนี้จ้ะ
ใช่ค่ะ
ทุกทุกตอนคือคุณห้ามกระพริบตาทุก
ถูก
ฮะ
ช็อตมันน่าดูมากตื่นเต้นมาก
เออครับผม
คุณวิวล่ะคะถ่ายทำนี้มีฉากไหนที่แบบว่ามันหินสุดๆแล้วก็ยากมากจำเลยแบบฉากนี่แหละใครดูแล้วติดตาแน่นอน
อืมก็จริงๆมันมีฉากเลือดอาบก็เยอะนะคะ
โอ้โห
ที่แบบกระโปรงแดงไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลายๆฉากมันก็จะมีฉากที่มีเอฟเฟกต์ด้วยเป็นหน้าเละเป็นเจอผีอื่นๆใช่ซึ่ง
โอ้ ครับ ครับ ใช่
เท่ากับว่าเหมือนผีก็กลัวผีอีกทีหนึ่ง
มันก็ถ่าย ค่ะ
ใช่
ผีเจอผีกันเองไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผีเจอผีกันเองอะไรแบบนี้แล้วถ้าพูดถึงนะคะเบื้องหลังของการถ่ายทำอะค่ะ
ครับ
รู้สึกว่า happy ไหมสนุกไหมกับเรื่องนี้
โอ้โห สนุกมากครับเพราะว่าตอนที่ไปถ่ายทำเนี่ยเราไปถ่ายกันที่ อำเภอสามโคกครับจังหวัดปทุมฮะแล้วก็ยุงเนี่ยมีอยู่ประมาณล้านแปดแสนกว่าตัวซึ่งผมเนี่ยก็พยายามที่จะปราบยุงเพราะว่ากลัวยุงจะมากัดนางเอกผมก็เลย
ร้านตัว
บอก แม่วิวเขาเอาไม้กายสิทธิ์มาให้เป็นไม้ป๊อแปะตียุงผมก็เลยจัดไปแปดร้อยกว่าตัว
แม่ก็เลยซื้อไม้ตียุง
แปดร้อยกว่าตัว
อันนี้คือกิจกรรมยามว่างของโอ้
กิจกรรมอย่างว่าง
ใช่
แค่เวลา
แล้วก็แปะไปแปะมาโดนขาแม่ดังแปะขาวิวอีกแปะแล้วก็วิวก็เลยเป็นแผลตรงนี้เลยเพราะว่าโอ้ใช้ไม้เนี่ยช็อตจาก
ค่ะ
โอ้โหสะดุ้งกันเองนะคะ
ค่ะก็คือเราก็
น้องๆถึงก็อึ้งเลยพี่ขอโทษพี่เล่าเล่นๆจ้ะ
เงียบกิ๊บ ไม่ก็จริงๆแล้วเหมือนเราต้องถ่ายเวลาถ่ายหนังอะค่ะเรื่องยิ่งเป็นหนังผีแล้วเราก็จะถ่ายแบบตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเช้าอีกวันนึง
ใช่
โอ้โห
ใช่ครับ
เวลาในกองเราก็ต้องผ่านข้ามคืนซึ่งบางทีก็มีง่วงนอน
ครับ
คุณมาริโอเมาเรอร์เขาก็เลยแบบช่วยปลุกทุกคนในกอง
ปลุกทุกคนเวลาเขาถ่ายอยู่อย่างเงี้ยครับพี่บางทีเขาก็ต้องการความเงียบใช่ไหมฮะมันจะมีเสียงออกมาฮะ
ค่ะ
แปะ
เสียงโอตียุงอยู่ข้างหลังโอก็พยายามตีเบาๆตอนหลังก็ไม่ไม่กดช็อตตีอย่างเดียวเลย
ตีอย่างเดียวเลยเอาหวดเป็นไม้เทนนิสเลย
ครับพี่ไม่ตาย ไม่ตายทั้งตัว
ไม่ตาย
ครับ
อ่ะก็ถือว่าเป็นนะคะความสนุกสนานเนาะสำหรับเบื้องหลังของการถ่ายทำนะเอาละค่ะถ้าเกิดพูดถึงนะตอนนี้
สนาน
ครับ
เราก็ไหนๆมาที่นี่ทั้งทีเนาะ
ครับผม
ที่นี่ที่สุดท้ายของวันนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
เหนื่อยไหมคะวันนี้ทั้งวันเลย
ไม่เหนื่อยจริงๆนี่เราซ้อมเดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่แรกใหม่
แล้ว ยัง
เดี๋ยวพี่ก็ต้องไปอันแรกใหม่เลย
โอเค เดี๋ยวเริ่มใหม่นะอ่า
ครับผม
อ่าดังนั้นนะคะตอนนี้แฟนๆด้านล่างรอนานแล้วอยากจะได้ของ
เราไม่มาเรา
เหรอ
รางวัล
ไม่มาตัวเปล่าค่
เอ
จ้า
ะ
อแน่นอนค่ะ
วันนี้เราเอาไม้ตียุงที่อยู่ในเรื่องมาให้ด้วย
ไม่ใช่
เอาเรื่องมาด้วย
อ๋อไม่ใช่เราเอาเสื้อมาครับนี่
นี่
นี่ค่ะ limited
เสื้อ Limited Edition ของนี่เลย Take Me Home นะครับบล็อกนี่ทุบทิ้งแล้วหลังจากสกรีน
edition
ฉีกทิ้งเลยนี่ไม่มีอีกแล้ว โอ้ยังไม่มีเลยพี่มีให้โอ้สักตัวไหมฮะ อ๋อมีฮะขอบคุณครับ
หมดยังคะอ่ะมีอ่ะโอเค ตอนนี้ดังนั้นคำถามแบบง่ายๆ basic basic ที่ถ้าใครได้ดูใครได้ชมไบเบิลหรือไปอ่านเรื่องย่อมา
ครับ อืม ครับผม
แน่นอนว่าตอบได้ค่ะเออดังนั้นเดี๋ยวให้คุณมาริโอและก็คุณวิวค่ะโซโล่เลยนะคะคำถามคุณวิวบอกว่าคิดอีกแล้วเหรอคิดอีกแล้วเหรอ
ได้ ได้ฮะ
อ่ะ บางคนแอบบอกนิดนึงบางคนมาจากฝั่งนู้นนะคะ
ค่ะ
จ้ะ
ดังนั้นเปลี่ยนคำถามเปลี่ยนคำถามที่แบบปรึกษากันได้อ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวน้องอิงขอ
นี่ พี่วิวคิดออกไหม
ขอพูดไปเรื่อยๆอยากได้เสื้อไหมคะ จะบอกว่าได้เสื้อไม่ธรรมดาได้ขึ้นมาถ่ายรูปด้วยเอออยากแม่ถ้าอยากเดี๋ยวรู้รู้กันว่าคำถามเด็ดๆโดนๆอะไรบ้าง
คือตอนแรกนะคะที่ผ่านผ่านมาเราจะปรึกษากันว่าแบบคำถามแหละอันนี้เกี่ยงกันถามก่อนเลยถามก่อนเลยงั้นวิวขอเริ่มถามก่อนเลยแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
ครับ
โอเคสำหรับแฟนพันธ์แท้ Take Me Home นะคะเออฉากที่แทนเข้าไปในบ้านแล้ว แล้วไปเจอผีนางรำ
แน่
เต็งเต็งเต็ง
ผีนางรำมีทั้งหมด กี่คน
โอ้โห
กี่ผี
เต็งเต็งเต็ง
มีคนที่ทราบคำตอบแล้วนะคะขอให้มือจับ
เต็งเต็ง อ่ะ ขอไม่เอามั่วนะคะขออนุญาต
เอามือจับที่ติ่งหูค่ะ
จับที่ติ่งหัวก่อนเดี๋ยว
ให้สิทธิ์ตอบครั้งเดียวสำหรับท่านที่ตอบนะคะครั้งเดียวถ้าไม่ได้จะข้ามถ้าผิดก็ข้ามนะคะ
จ้ะ
โอเค จับติ่งนะคะพร้อมแล้ว
มั่นใจมั่นใจเลยนะคะ
ยกค่ะ โอ้ย
เอ้ยแอบเห็น
คุณคะ
พี่
น้องตัวเล็ก
เหมือนน้องเราเห็นเหมือนกัน
นี่
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ทำไมเร็วอย่างเงี้ย
ดูหรือยังครับ
รู้ไหมนี่เขาถามอะไรเนี่ย ถามว่า เอ้ย ผีนางรำมีกี่ตนเนี่ยในเรื่องในเรื่องฮะ มีกี่ตนครับ ฮะ พี่ให้อีกที
ตอบอีกทีค่ะ
ให้ให้สิทธิ์
ฮะ สี่ตัวแน่ใจนะไม่เอาห้าแล้วนะ มาเลยถูกต้อง
เย้ โอ้โห นี่ยังให้โอกาสนะเนี่ย
นี่ให้โอกาส
เป็นเป็นผีไงคะก็เลยหายหายไปบ้าง
เห็นเป็นผี ให้หายไปบ้างโอ้โหโอ้โห
โอ้โหใครบอกมาเนี่ยหรือมั่วเนี่ย
มีคนหลอกมาหลอกให้ตอบอ่ะดังนั้นนะคะตอนนี้นี่แค่ท่านแรกยังมีอีกหลายท่านนะคะของรางวัลด้านข้างยังมีอยู่อ่าเป็นเสื้อ Limited Edition นะคะจากภาพยนตร์ Take Me Home สุขสันต์วันกลับบ้านยินดีด้วยค่ะ
เอาสีอะไร โอเค ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
คิดคำถามได้แล้วฮะ
เป็นไงคะไปนอนฝันมาสามวัน
ตะกี้นึกได้เห็นหน้าน้องก็นึกได้ฮะ ก็ อยากรู้ว่าในเรื่องเนี่ย พี่ทัพทิมในเรื่องเนี่ย ตอนอยู่บนโต๊ะอาหารเนี่ยเขา เขาไปเรียนประเทศไหนมา
เอ้
เออเขาไปเรียนประเทศไหนมา
ย นี่ต้องคนที่รู้จริง
เมืองชื่อเมืองอะไรชื่อเมืองอะไร
ใช่ชื่อเมืองอะไร
ไม่เอาประเทศเอาชื่อเมืองที่เขาบอกดีกว่า ถ้าดูเขาก็พูดอยู่
ชื่อเมืองค่ะ
ใช่
ชื่อเมืองอะไรคะเปิดหาใหญ่เลยอ่ะใครดูแล้วด้านนี้
ไม่ใช่นครศรีธรรมราชแน่ๆ
ด้านนี้ค่ะ มาด้านหลังไม่ค่ะด้านหลังด้านหลัง
นิวยอร์กยังไม่ใช่
อ่ะด้านหลังค่ะ
จับหูก่อนไหมจ๊ะ
อ่ะจับหู
หนึ่งสองสามนี่ ฟอเรน ฟอเรนแน่ใจนะ มาเลย
เออ
รู้ด้วยฟอเรน
โอ้โห นี่จะบอกว่าคำถามนี้ไม่ได้ใช้ถามที่นู่นใช่ไหม
ค่ะไม่ได้ใช่แล้วคือต้องบอกว่าตอนตอนที่ถ่ายอะค่ะเป็นออกเสียงฟลอเรนซ์นานมากดีมากที่โอมาถามค่ะ
ไม่ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้อันนี้เป็น เอ็ม ซี ตัวจริงนะคะน้องตะโกนอยู่ข้าง
ยังนึกอยู่เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ๆนะคะ โอเคค่ะอ๋อขอลายเซ็นด้วยจะบอกว่าน้องเนี่ยแหละค่ะมาเรียกดิฉันอยู่ข้างๆบอกว่าพี่หนูวิ่งแปดร้อยเมตรมาเลยพูดขนาดนี้เลยนะคะวิ่งมาจากฝั่งนั้นตามมาดูสองท่านเนี่ยแหละค่ะ <laughs> อ่ะยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
เย
โอเค้จำได้ด้วย
อยากได้ไหม ด้านล่างบอกว่ารู้สึกว่าอีกแป๊บนึงยังมีอีกสองคำถามค่ะต้องรบกวนอีกแล้วเออ รู้สึกว่าหลายๆท่านก็อยากได้ดังนั้นนะคะตอนนี้ถ้าเกิดใครค่ะยังไม่มีตั๋วชมภาพยนตร์นะคะเรื่องนะคะเอ่อนะคะกับ Take Me Home นี่สุขสันต์วันกลับบ้านรีบนะคะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงท้ายจะแจกโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นของสองนักแสดงนะคะให้สำหรับ ยี่สิบ ท่านที่มีตั๋วชมภาพยนตร์เรื่องนี้เท่านั้นค่ะเอาละค่ะ
แจกที่ คือแจกทิชชู่รางวัลต่อไป
อะไรนะคะ
พี่ก็
อ๋อแจกทิชชู่ด้วยโอเค
จำแล้ว
ดีไหมคะ
จะเอาจริงๆเหรอครับ
เอาจริงไหมคะ
ทิชชู่นะ เอาเสื้อยังได้ใส่
เอาเสื้อ
ทิชชู่จะถือไปโชว์เพื่อนทิชชู่โอ้ใครจะเชื่อ เอาเสื้อดีกว่า
ขอลายเซ็นเพิ่มได้ไหมคะในนั้น
ได้ได้
อ่ะคำถามค่ะต่อไปเลย
ครับ คำถามต่อไป พี่วิวจะเป็นคนถาม เพราะว่าพี่โอยังคิดไม่
ค่ะ
เอาทั่วไปเลยก็ได้ค่ะเอา
ออก
ได้ค่ะ
แบบสบายๆแต่ว่า
เอาง่ายๆ
งั้น
ให้สิทธิ์สำหรับท่านที่ยกมือได้เร็วที่สุดนะคะ
โอเค แทน ทำไมถึงความจำเสื่อมอะคะโดนอะไรเข้าไป
โอ้แป๊บนึงจับก่อนจับก่อนจับก่อน
อุ้ย ติ่งโป๊ะ
อะไรคะ อ่ะพี่พี่ทีมงานช่วยกันมองนะคะ
อ้าว หนึ่งสอง
สองเองสองเอง
ยังเลย หนึ่งสองยังเลยหนึ่งสองสาม
โอ้โหมองไม่ทันเลย ฝั่งนู้นเลยเหรอคะ อ่ะให้ส่งตัวแทนมาหนึ่งคนค่ะส่งมาหนึ่งคนนะคะ
โอ้โห
เร็ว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 อ่ะนับหนึ่งถึงสิบไม่มาหนึ่งแปด
วิ่งเร็ววิ่ง
แปดเก้า
วิ่ง
สิบค่ะอ่ะไม่ทันแล้วล้อเล่นล้อเล่นอ่ะ มาด้านนี้เลยค่ะกระโดดไหม ไม่นะคะด้านหลังแซวเล่นค่ะเอาจริงจะกระโดดขึ้นมานะคะ
นี่ชื่อน้องนา
น้องอะไรนะคะ น้อง นี
นี่่
อ๋อเป็น เอฟ ซ
แฟนคลับพี่วิวเขา
ี
ตอบให้ได้นะตอบให้ได้อายเขา
อย่าเสียชื่อนะคะ
จ้ะ
ทำไมแทนถึงความจำเสื่อม โดนรถชน โดนรถชน
รถไฟชนไม่มีนะในเรื่องไม่มีรถไฟ
โดนรถชนไป
อ๋อรถชนโอเค
ใช่ไหมคะพี่แทน
ถูกต้องครับ
เย้ โอ้โห อะไรคะเกิดอะไรขึ้น
อยากเล่นด้วย
ข้าวสารเหรอคะน้ำมนต์โดนหรือเปล่าคะน่ารักอ่ะชอบอ่า เอาเลยเอาเลยคำถามสุดท้ายนะคะใครจะเป็นผู้โชคดีกับคำถามนี้โดยคุณมาริโอค่ะ
ครับผม ในเรื่องเนี่ยเขาจะมีป้าที่เขามารับที่บ้าน ป้าเขาชื่อว่าอะไร
อ่า อย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นๆนะคะเอามือจับติงอ่ะจับติงก่อนจับติงก่อนจับติงก่อนนะคะ
จับติ่งหูก่อนนะคะ หนึ่ง สองสาม นี่เลยน้องใส่หมวกเร็วมาก ครับเดี๋ยวขอขึ้นมาก่อนนะ
ขึ้นมาเลยนะคะ อาแหวกทางให้สำหรับ พรมแดงของเรานะคะโอ้โห
ป้าชื่ออะไรป้าชื่ออะไรในเรื่อง
ป้าชื่ออะไรคะ
ป้าอายุเท่าไหร่
โอ้โห
ชื่อจริง
ประมาณประมาณ เดาเดา
แก่ไหมแก่ ดูมาจากฝั่งโน้น
ดูจากฝั่งโน้นเอานี่แสดงว่ายังไม่ได้ดูหนังพี่เลย
ไปซื้อเดี๋ยวนี้
ไม่เป็นไรอ๋อซื้อตั๋วแล้วโอ้โห
มาแล้ว โอ้โห
แล้วป้าแววเนี่ยมีพี่น้องกี่คน พี่โอล้อเล่น
ยินดีด้วยค่ะ นี่ ท่านสุดท้ายอ่ะดังนั้นค่ะ ใครที่มีตั๋วชมภาพยนตร์เดี๋ยวเตรียมไว้ดีๆนะ